การสมัคร k web Shopping Card นะครับ บัตรซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตของธนาคารกสิกรไทยนะครับ บัตรนี้นะครับจะเป็น virtual card ก็คือเสมือนจริง สามารถซื้อของออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ปลอดภัยกับบัตรเครดิตด้วยนะฮะก็คือว่าถ้ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่เนี่ยก็ซื้อของได้ไม่เกินเงินในบัญชีนะครับ ถ้าบัตรเครดิตเนี่ย เอ่อก็คือเป็นหนี้ซื้อไปแล้วเป็นหนี้เพราะฉะนั้นบัตรนี้ก็คือเหมือนจะช่วยการยับยั้งชั่งใจของเราด้วยนะฮะแล้วก็ปลอดภัยด้วยสำหรับการโดนแฮ็กนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับ รายละเอียดนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่ กสิกรแบงก์ ดอท คอม นะครับ สนับสนุนโดย ไทย ebay คลับ ดอท คอม นะครับ ก็จะคือสอนขายของออนไลน์ทาง ebay นะครับ เทคนิคการสืบค้นสินค้าอะไรอะไรขายได้ขายไม่ได้นะครับผมสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า นะครับผม ต่อไปจะเป็นการเริ่มต้นนะฮะของกสิกรไทยเนี่ยเริ่มต้นก็คือสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ เเดินเข้าแบงก์สาขาอะไรก็ได้นะครับ เปิดบัญชีใหม่นะฮะขั้นต่ำฝากเงินสักสองร้อยหรือห้าร้อยบาทแล้วแต่สาขานะครับ แต่แนะนำว่าอย่างน้อยสองร้อยก็ดี เอ ที เอ็ม ไม่จำเป็นต้องทำนะฮะ เอ ที เอ็ม ไม่จำเป็นต้องทำ แล้วก็ขอพนักงานว่าขอเปิด iBanking นะครับ ส่วนท่านที่มีสมุดบัญชีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีที่แบบเกี่ยวกับเงินเดือนก็ไม่อยากให้ใช้นะฮะ อยากให้เป็นบัญชีที่แบบว่าไม่มีเงินนะฮะ หรือว่ามีเงินนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็แนะนำบัญชีนั้น แล้วก็ถือบุ๊กพร้อมบัตรประชาชนนะฮะ ไปที่ธนาคารได้เลย แล้วก็ บอกเขาว่าขอเปิด iBanking นะครับ ทั้งสองขั้นตอนเนี่ยพนักงานจะให้เรากรอก อีเมลนะฮะ แล้วก็ลงข้อมูลคุณก็กรอกไปเสร็จแล้ว ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะฮะ จะมีอีเมลมาหาคุณนะครับ เสร็จแล้วก็ในอีเมลนี้ก็จะระบุว่า your K Cyber Banking Pin Code นะฮะ คลิกเข้าไปในเมลนี้ ก็จะเป็น พินหนึ่งให้มานะครับ จะเป็นเลขอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์ของแบงค์เนี่ย เดี๋ยวนี้แบงค์ป้องป้องกันตัวเองฮะ จะไม่ส่งลิงก์เข้ามาให้นะฮะ ทุกอย่างเนี่ยคุณต้องไปพิมพ์เองนะครับ พิมพ์เองนะฮะ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์แบงค์นะฮะ แล้วก็เอาตัวเลขจดนี้เอาไว้ มาที่เว็บนะฮะ นี่เข้ามาแล้วนะฮะ กสิกรแบงก์ ดอท คอม เลือกตรงบริการออนไลน์นะฮะ กดลงนะครับ แล้วก็เลือก K Cyber Banking การใช้งานครั้งแรกนะครับผม ก็จะเป็นเบอร์สมุดบัญชีนะครับ สิบ ตัวนะฮะ รหัสผ่านก็คือ พินหนึ่งในอีเมลนะฮะ เลือกไทยเนี่ยฮะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ก็จะเป็นข้อตกลงนะฮะ ครั้งแรกนะฮะ กดยอมรับ การตั้งนะฮะ อันแรกก็คือจะเป็นการตั้ง ไอ ดี นะครับ ตั้งพร้อมกันสองอันนะครับ ให้มันเหมือนกันนะฮะ ผ่านเดิมนะฮะ รหัสผ่านเดิมก็คือ pin code นะฮะ พินหนึ่งในอีเมลนะครับ ผ่านใหม่ก็ตั้งนะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ส่วนใหญ่พนักงานของแบงก์สาขาเขาจะคีย์มาให้แล้วนะครับ ก็เช็คอีกทีว่าตรงไม่ตรงนะฮะ ถ้าผิดอะไรสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วกดต่อไปนะฮะ ก็จะมีให้เราเช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็กดต่อไป เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนี้นะฮะ ในการทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีการใช้ password ชั้นที่สองนะครับ เออมันจะมีให้เลือกว่าใช้ เอส เอ็ม เอส หรือว่าเป็น PIN สองนะครับ เมื่อกี้ PIN หนึ่งนะฮะ เอ่อ เอส เอ็ม เอส เนี่ยแนะนำสำหรับคนที่มือถือไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนมือถือเลยก็เลือกระบบนี้ได้นะฮะ ก็มันจะยิง เอส เอ็ม เอส มาที่มือถือคุณก็คือดูที่ Message แล้วก็สามารถใส่ตัวเลขได้ แต่ถ้าเกิดคนที่เปลี่ยนมือถือบ่อยผมไม่แนะนำให้ตรงนี้นะครับ แนะนำอยากจะให้เป็น PIN สองแทนนะครับ ก็ตั้ง password อีกชั้นหนึ่งนะฮะ เป็นชั้นที่สองนะครับ กดต่อไปก็จะเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะได้เป็นกสิกร iBanking นะครับ ของกสิกร ตรงนี้สามารถโอนเงินเช็คเงินอะไรได้หมดเลยนะครับ ผ่านบริการออนไลน์ แต่สิ่งที่เราจะสอนก็คือ k web Shopping Card นะครับ นะฮะ เข้ามาในส่วนนี้นะครับ ก็เปิดใช้บริการ สมัครใช้บริการนะครับ เขาก็จะให้เราผูกกับบัญชี คือผูกกับบัญชีที่เราไปทำมานะครับผม แล้วก็วงเงินนี่ตั้งแสนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้ามีเงินในบัญชีแค่สองร้อยอ่ะ มันก็หักได้ไม่เกินสองร้อยครับ แล้วกดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นข้อตกลงของ K-Web นะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีขั้นตอนสุดท้ายก็คือก่อนที่จะขอนะฮะ ก็ผูกกับบัญชีนี้นะ วงเงินคุณเท่านี้นะ นี่ฮะ พินสองครับ ต้องใช้ครับ ว่ายืนยันอีกทีว่าเราเป็นเจ้าของ เอ่อ ไอ ดี นี้จริงๆนะครับ กดเข้าไป ก็จะทำการเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ใช้เวลาประมาณวันสองวันนะครับ คุณก็จะสามารถใช้ได้เลยนะฮะ ก็จะมีอีเมลไปบอกเรานะฮะ เราก็พอได้อีเมลมาแล้วก็เข้ามาที่นี่ผมเปรียบเสมือนว่าอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะ ผมก็คือเข้ามาที่เว็บแล้วก็ดูรายละเอียดบัตร เห็นไหมฮะ สำคัญมากครับ พินสอง กดเข้าไปอีกนะครับ กด next แล้วก็เลือก ตรงนี้จะเป็นเลข สิบหก ตัวนะฮะ ชื่อนามสกุลของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดบัตรแล้วครับ สิ่งที่ต้องใช้ซื้อของออนไลน์ก็คือเลข สิบหก ตัวนะครับ เอ่อ ซี วี วี นะครับ จะเป็น สาม ตัวหลังบัตรนะฮะ แล้วก็วันหมดอายุ บางเว็บอาจจะให้กรอกชื่อนามสกุลบ้างนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก่อนที่จะซื้ออะไรแนะนำนะฮะ เอาเงินเข้าบัญชีก่อน ตามยอดที่จะจ่ายนะครับ แล้วค่อยมาหักนะฮะ อย่าลืมนะครับ ไม่งั้นมันจะเหมือนว่าเราซื้อไม่ได้ บอกว่าเงินวงเงินไม่พออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การสมัคร k web Shopping Card นะครับ ขอบคุณ